สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของเกม Caishen Win ฝากกลุ่มกันด้วยนะครับกลุ่มเฮงๆเข้ามาแล้วเราคือเพื่อนกันนะครับ มาครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้เรามากันในเวลา 17:10 น.กับเกมอาแปะ หน้าเกมก็เล่นค้างไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับยังไม่ได้เข้ามาแตะตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมพกทุนที่ 1,100 นะครับนะจะซื้อกัน2ไม้วัดกันหน่อยก็จะเหลือทุนเอาไว้ต่อช่วงค่ำบ้างนะครับนะขอเอาไว้เลยแล้วกันนะนิดนึงนิดนึงเอาเรามาเบ็ดจิต เราก็ซื้อกันสัก2ไม้นะครับเหลือทุนไว้นิดนึงขอไม่เทหน้าตักก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะครับแปะครั้งนี้ช่วงเวลานี้เป็นกันอย่างไรเรามาดูพร้อมๆกันนะครับน่าซื้อฟีเจอร์ลุยกันไปครับ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อ่ะเราไหลล่าง2นะครับนะล่าง2บน1โอ้หมุนมาแรงอย่างกับพายุโอ้โหโดนเรียบร้อย <laughs> ตรงจุดนักพบ ทุกคนครับมืดมาเต็มเลยนะ ยังไม่ทันได้ลงได้เล่นชิปหายไววอดแล้วครับไม้หนึ่งเอามากันไม้ที่2ฮะ ไม้ที่2ต้องมาแล้วนะต้องดีให้ได้ถ้าดีไม่ได้นี้โอ้โหทุนไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่โอ้ย ไอเวน โอ้ยโดนอีกแล้วเอ้า โอ้ไม้สุดท้ายจริงๆแล้วครับท่านผู้ชมนะไม่เหลือทุนตอนค่ำแน่นอน <laughs> ถ้าเหลือก็เหลือ100นี้แหละนะ เอาจัดไปครับมันต้องดีให้ได้ดิวะ นะ มาแล้วหนึ่ง เช็คล่าง2บน1ครับท่านผู้ชมฮะ มาไหมโอเคลายนี้สวยครับ ข้างบนให้เล่นหรือเปล่า ข้างบนก็ให้เล่นอยู่นะครับอ่ะ แนะนำที่วิธีที่ผมใช้อยู่นะครับนะเห็นที่เมาส์ลากไปมาตรงนี้ถ้าเข็มดำมันชี้ข้างบนสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะครับนะแต่ว่าเป็นโซนที่ปลอดภัย ปุ๊บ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 easy way ครับ ไปครับทางสะดวกทางปลอดภัยเราต้องกดไปต่อย้ำๆไป ปุ๊บมาคูณ16ไหลต่อ18แล้วก็จะเป็น20ไหม20มาแน่นอนครับท่านผู้ชมฮะไหลตันไปครับง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะได้เล่นแล้วก็เล่นไปนะครับหน้าเกมมายังไงแล้วก็ไหลไปตามนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลายบนโอ้โหก้ำกึ่งครับทุกคนนะแล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะสำหรับผมก็ไปต่อนะเสี่ยงเลย ลึบลึบลึบโอ้โหลายนี้ชัดเจนนะครับนะมันใกล้เข็มม่วงเดี๋ยวพยายามไม่ฝืนต่อนะ อ่ะเราไปกันครับนะ คูณ20กับ14สปินไปครับนะ เพิ่งได้เล่นโอ้โหซื้อ3ไม้ติดไม้หนึ่งฮะ คูณ20ไม่ค่อยเอาเลยนะครับนะมาติดตัวนิดตัวน้อยไปเรื่อยนะฮะ อย่างเซ็งแล้วมาดอกแรก336ครับ นิดนึงเองนิดนึงเองโอ้โหคูณ20ต้องมาสักพันแล้วนะเพื่อนแปะเพื่อน ลึบ และไปต่อไม่มีต่อ ต้องลุ้นแปะนอนแล้วนะต้องลุ้นแปะนอนให้ตามทุนคืนแล้วเอาอีก5สปินมาลุ้นกันหน่อยครับทุกคนนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย3สปินแล้วเว้ย3สปินแล้วเว้ย ลงไปเรื่อยและ2และ1โอ้โหจบเฮครับทุกคนครับจิบหายงานช่างอีกแล้ว โอ้ยเราต้องไปกันต่อนะครับตามทุนให้ได้ฮะ จากทุน1,100ตีขึ้นมา677ครับเราไปต่อกันไม้นี้ ถ้าได้ก็ดีนะบอกเลย ถ้าได้ก็ดี <laughs> โอ้เสียวจัดๆเลยวันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะอาแปะ มาเล่นรอบแรกโอ้โหมืดมา2ไม้เอาไปครับ เช็คล่าง2บน1เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ข้างล่างนี้ก้ำกึ่งนะครับแต่ผมไม่ขอไปต่อแล้วนะข้างล่างปล่อยไว้ทิ้งยาวไว้อย่างนั้นเลย เอาคราวนี้เล่น safe safe กันหน่อยฮะ ลึบไปครับต่อ ไหลตันได้ตันนะครับนะข้างบนลายข้างบน เราไม่หยุดนะ และคูณ16สปิน16ต้องมาแล้ว ลึบมาของแท้แน่นอน18มางี้สวย20ไป20ไปเลยไป20ไปเลยไปแล้วมันของจริงไหมนี่ไงเอาคืน มาครับทุกคนฮะถึงตัวคูณจะน้อยไปหน่อยแต่บอกว่าเด็ดจัดนะยิ่งคูณน้อยๆนี่บอกเลยยิ่งจ่ายดีนะ <laughs> เล่นทุกครั้งโอ้โหคูณ12คูณ14นี่จ่ายดีจัดๆเลยไม่รู้ทำไมนะครับนะยิ่งคูณ20นี่โอกาสน้อยแล้วมาเต็มแผงฮะท่านผู้ชมครับ เต็มดอกเต็มคาราเบลไป อย่างนี้มันหวานเจี๊ยบแล้วไหมแล้วมันต่อด้วยวายทุกคนครับ แล้วก็มาอีก1ต่อ1ต่อไป ติดไว้มาแบบนี้โอ้โหถ้าได้ดอยอีกทีหนึ่งนะสวยจัด567ครับได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้องครับนะ หมานหมานหมาน โอ้โหแล้วก็ยังเหลือ17สปินให้ลุ้นกันตาตั้งไปเลยฮะ แล้วมาดอกนี้ดอกนิดดอกน้อยก็เอาเรื่องอยู่ฮะ ดูดิ พอคูณ12ปุ๊บโอ้โหมึงจ่ายแบบนี้นะแปะนะ <laughs> ทีคูณ20แล้วมึงไม่จ่าย มาจ่ายคูณ12โอ้โหแล้วจ่ายอย่างเยอะครับท่านผู้ชมฮะ แล้วมาอีกแล้ว พูดถึงแล้วมาอีกแล้วนั้น แล้วเอ็ดก็มาอีกแล้ว โอ้โหแล้วเอาเรื่องว่ะนะทุกคนครับนะ ดูมันจ่ายดิ โอ้อย่างนี้ต้องแจ้งเตือนในกลุ่มหน่อยนะครับนะว่าคูณ12เอาเรื่องจัดๆเลยฮะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับโอ้ยโอ้ย600มาว่ะ โมมาเกิน798ครับ โอ้โหแล้วขึ้นจะ 2,000 เข้ามาแล้วนะ 2,000 แล้วมันแน่นอนจังหวะนี้ทุกคนนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง แล้วก็ขาดอีก5ขาดอีก5มาว่า 2,000 5 บาทโอเคเรียบร้อยครับ สำเร็จลุล่วง 2,000 ขึ้นไปแล้วครับทุกคนฮะ ทุกวันนี้ผมก็เล่นเพื่อสนุกเอาไว้ก่อนนะ ถ้าได้กำไรมาก็อย่าไปอัดเยอะจนเกินเหตุนะครับนะทุกคนฮะต้องพักเงินเอาไว้ระยะหนึ่งแล้วค่อยมาต่อกันใหม่นะครับนะ ถ้าเล่นเสียตามทุนก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง โอเคก็ พอหอมปากหอมคอครับทุกคนครับก็ตามทุนขึ้นมาได้กลายเป็นกำไรเฉยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลยเล่นกันอย่างมีวินัยด้วยนะครับเล่นให้สนุกขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับบายครับ